สวัสดีครับ 1.9 บ้าพลังฆ่าไม่ตายนะฮะเข้ามาใหม่คันหนึ่งนะครับเผื่อสำหรับคุณลูกค้าที่กำลังหารถเอาไปวิ่งร่วมนะฮะหรือว่าไปวิ่งประจำการกับบริษัทนั้นๆเอาคันนี้กลับบ้านไปได้เลยและออกรถ0 บาทจองแค่300พอดูคลิปนี้มาเท่านั้นนะครับสำหรับคันนี้ฮะเป็น 1.9 ปี 2022 นะครับสีขาวเดิมจากโรงงานไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมหรือว่าจมน้ำตัดต่อเป็นกฎหมายนะครับคันนี้ไม่มีแน่นอนเรารับประกันในเรื่องของตัวคุณภาพซึ่งถ้าเกิดเรามองถึงในเรื่องของตัวสี standard ก็ต้องนึกถึงสีขาวเป็นอันดับแรกถูกต้องใช่ไหมฮะเพราะว่าถ้าเกิดอย่างบริษัทที่เขาอาจจะมีการเข้มงวดหรือว่ามีกฎระเบียบที่เคร่งครัดต้องเป็นตัวสีขาวเท่านั้นล้อมงล้อแม็กอะไรพวกนี้ว่ากันไปแต่ขอให้เป็นตัวรถสีขาวและเป็นตัวรถปีใหม่นี่เลยครับสามารถจองได้ทันทีหลังจากดูคลิปนี้จบสามารถซื้อได้ทันทีหลังจากคุยกันในครอบครัวแล้วเรียบร้อยนะฮะมาดูตัวเครื่องยนต์กันหน่อยครับ ใน 1.9 รุ่นนี้เป็นในรหัส RZ4E DDI นะฮะคันนี้เนี่ยเขาจะมีการติดตัวโช้คฝากระโปรงคู่หน้ามานะครับเพราะนั้นเนี่ยน็อตฝากระโปรงตัวด้านบนเนี่ยจะมีการถอดออกมาอยู่แล้วแน่นอนนะฮะเครื่องเดิมนะครับเกียร์เดิมไม่มี remap ไม่มีอุด EGR ABS นะฮะแบตเตอรี่ลูกใหม่กิฟเลยนะฮะกรองอากาศไม่มีเปื้อนนะฮะสะอาดใสกิ๊กนะครับโครงสร้างด้านหน้าคานบนคานล่างแก้มด้านซ้ายด้านขวานะครับตัวแผ่นเพจอะไรพวกนี้อยู่ครบทั้งหมดหมุดปักเพจเป็นตัวหมุดแบบสั้นตะเข็บด้านข้างนะครับน็อตยึดซอกด้านในโอ้โหทุกอย่างคือแบบแจ๋วเลยฮะสำหรับคันนี้เนี่ยสามารถซื้อได้เลยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราพูดแบบตามตรงอย่างก็คือรถ น้องป้ายแดงอีกหนึ่งคันนะฮะลืมบอกไปนะครับสำหรับคันนี้ราคาอยู่ที่ 539,000 warranty ศูนย์เหลืออีก3 ปีกับ 100,000 โล warranty ร้านรับประกันเครื่องเกียร์6 เดือน 10,000 กิโลเพราะนั้นการซื้อรถยนต์มือสองที่ร้านปฏิพัทธ์ออโต้นั้นมั่นใจได้อุ่นใจได้ได้รถที่ดีและมีคุณภาพพร้อมประกอบอาชีพพร้อมวิ่งงานแน่นอนนะฮะ ส่วนตัวสีด้านข้างนะครับตรงนี้มีการขัดไปแล้วเรียบร้อย1รอบแต่เดี๋ยวตรงนี้ก่อนส่งมอบก็จะมีการขัดให้กับคุณลูกค้าใหม่อีกรอบหนึ่งเช่นเดียวกันนะครับล้อแม็กครับเราเลือกใส่เป็น CE 28หน้า9ครึ่งหลัง10ครึ่งรัดด้วยตัวยางหนา255 50 R18 นะฮะข้างหน้านี่ก็ประมาณ3นิ้วสอดทรงกำลังดีเลยนะครับทรงกำลังสวยเลยถ้าเกิดแบบนี้ใช้บรรทุกด้วยทรงดีด้วยตัวรถใหม่ด้วยราคาประหยัดด้วยและออกรถแค่0 บาทเท่านั้นนะฮะ ส่วนสติกเกอร์ด้านข้างไฟลงไฟเลี้ยวอะไรพวกนี้ทุกอย่างอยู่ครบนะครับพาเข้ามาดูตัวด้านในกันบ้างฮะ ส่วนใหญ่ สำหรับลูกค้านะครับที่เข้ามาดูรถที่ร้านนะ จะดึงยางขอบประตูออกมาค่อนข้างที่จะเยอะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยที่เขาดึงออกมาเนี่ยเขาจะดูเป็นตัวตะเข็บ รอยเม็ดอาร์คขอบประตูนะครับเม็ดอาร์คกลมคมสวยเห็นอย่างชัดเจนนะฮะแล้วก็ไม่มีเม็ดใดเม็ดหนึ่งบิดเบี้ยวผิดรูปหรือว่าผิดเพี้ยนไปจากตัวเม็ดอื่นนะครับในเรื่องตัวออปชั่นครับแน่นอนว่ามันอาจจะน้อยกว่าตัวรีโวไปนิดหนึ่งแต่รูปทรงตัวรถและก็ในเรื่องตัวการใช้งานกับความประหยัดมันเยอะกว่านะฮะ สำหรับตรงนี้แอร์แบ็กคู่หน้ากุญแจก็จะเป็นตัวกุญแจแบบธรรมดานะครับ มีการทำรีโมทมานะส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเกิดอย่างเป็น ISUZU มันจะทำรีโมทมาแบบนี้กันซะเยอะนะครับอันเห็นมาหลายคันอยู่พอสมควรนะฮะแล้วก็ตัวเกียร์ธรรมดาจะเป็นแบบ6 สปีดกระจกไฟฟ้านะครับซอกด้านในหัวเก๋งเดิม ไม่เคยมีการถอดกระบะอยู่แล้วนะฮะถ้าเกิดอย่างแบบนี้เพราะว่าในเหตุผลในการถอดกระบะเนี่ยกระบะมันต้องมีการดามถูกต้องไหมครับแต่ถ้าเกิดอย่างแบบนี้เพลาเดิมบรรทุกน้อยไม่ได้บรรทุกเยอะมากในการถอดตัวกระบะท้ายไม่มีอยู่แล้วแน่นอนนะฮะส่วนตัวตู้นะครับเราใส่ความสูงอยู่ที่2 เมตร 10ย้ำนะฮะ2 เมตร 10และจดทะเบียนลงเล่มให้กับผู้ลูกค้าแล้วเป็นที่เรียบร้อยอย่างสมมุติว่ามีบางท่าน walk in เข้ามา หรือว่าโทรเข้ามาหรือว่าดูคลิปนี้จบเข้ามาอยากได้ตู้ขนาดความสูงเท่านี้อยากได้ตู้เป็นแบบประเภทแบบนี้สามารถเลือกได้เลย เพราะทุกอย่างเนี่ยของตัวรถหรือมาออกหัวเดียวกับที่ร้านปฏิพัทธ์ออโต้มันขึ้นอยู่กับการใช้งานตรงปกตรงรุ่นตรงตัวและใช้งานได้ในระยะยาวอันนี้คือเรื่องจริงนะครับ แต่ถ้าเกิดอย่างสมมุติว่าอาจจะมีการบรรทุกบ้างเปลี่ยนจากล้อหลังเป็นล้อกระทะผ่าแล้วก็ยาง XCD ก็ได้นะฮะ เดิมๆเลยนะครับยางหลังนี่ก็จะเป็น255 50 R18 นะฮะคัดส่งคัดซีเลขคัดซีทุกอย่างอยู่ครบนะครับแล้วก็ตัวด้านท้ายนะฮะฝาท้ายเดิมครับ รถไม่เคยมีการโดนชนท้าย ไม่เคยมีการโดนจูบตูดมาแน่นอนนะฮะตัวโคมไฟท้ายไฟเลี้ยวและไฟเบรกใช้งานได้ตามปกตินะครับด้านหลังตู้ก็จะมีเป็นตัวฟิล์มกันรอยสีฟ้าเส้นกันสะท้อนแสงสีเหลืองไฟหรี่ไฟเลี้ยวด้านบนติดหมดทุกดวงสำหรับตัวรถหนึ่งคันเนี่ยช่วงนี้มันเป็นในช่วงที่ตัดสินใจได้หลายอย่างนะฮะแต่สิ่งที่เราควรที่ต้องดูก่อนเป็นอันดับแรกนั่นคือตัวรถที่ใหม่ ตัวรถที่มีคุณภาพ นะฮะหรือในอีกปัจจัยหนึ่งในการตัดสินใจในการเลือกตัวรถของแต่ละคันนั้นในเรื่องของตัวราคา สำหรับอย่างแบบนี้ถูกกว่าออกห้างป้ายแดงอยู่แล้วแน่นอนนะฮะแล้วก็ไม่มีการบวกเพิ่มไม่มีการเก็บเพิ่มในยอดจัดไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรทั้งสิ้นแม้แต่บาทเดียวรถคันนี้ราคา 9,000 เอาแบบนี้ครับ ถ้าเกิดพูดกันแบบง่ายๆ คุณลูกค้าที่ดูคลิปวิดีโอนี้มา เห็นอันยืนอยู่กับตัว 1.9 คันนี้จอง 300 อีกอย่างหนึ่งนะฮะ ฟรีจัดโอนให้อีก 10,000 นะครับ ขับฟรีสูงสุด 3 เดือน ฟรีภาษีและพรบตัวประกันภัย เอาเป็นชั้นหนึ่งไปเลย ไม่ต้องซื้อเพิ่ม ไม่ต้องเสียเงินเพิ่ม เอาไปบวกเพิ่มในยอดจัดได้ อันนี้คือจบเลยฮะสำหรับตัวรถ1คัน เพราะนั้นเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่หากันอยู่เยอะ อย่างที่บอกครับถ้าเกิดเป็นตัวสี standard ที่กำลังหาอยู่นั้น ก็ต้องเป็นตัวสีขาว อันนี้ถือว่าจะเป็นตัวสีหลักสียืนพื้นสำหรับตัวรถหัวเดี่ยวที่พร้อมใช้แบบอย่างคันนี้ ซื้อได้เลยครับ ตัดสินใจในการเป็นเจ้าของได้เลย เพราะนั้นรถตอนนี้ถ้าเกิดต้องการเป็นตัวปี 22 มีคันนี้แค่คันเดียว ใครจองก่อน ใครจัดไฟแนนซ์ก่อน มีสิทธิ์ได้เป็นเจ้าของรถก่อน ฝากไว้ด้วยนะฮะ จอง 300 ออกรถ0 บาท มีเครดิตไม่มีเครดิตรายได้เยอะรายได้น้อย ออก 1.9 ปี 22 คันนี้ได้ add ไลน์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้ หรือว่าจะเป็นตัวเบอร์โทรศัพท์สายตรงก็ได้ หวังว่าอันจะได้มีโอกาสคุยกับผู้ลูกค้าหลังไมค์ หวังว่าอันจะได้มีโอกาสเขียนใบจองกับเลข 300 และชื่อคนจองคนนั้นในเร็ววันนี้ก่อนสิ้นเดือนมกราคม กันขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเรากลับมาเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ